ใช่ไหมครับ
หัวต่อไปเนี่ยจริง ๆ แล้วหัวเนี่ยคือเราไปเปิดเจอบ้านปลายเนินวังคลองเตยอ่ะ
บ้านปลายเนิน
ปลายเนิน
อ่าฮะอ่าฮะอยู่ตรงเออ
ของวังคลองเตย
ใช่วังคลองเตยเนี่ยของกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ที่เขาเรียกว่าสมเด็จครูอ่ะ
อ่า
เขาก็เลยว่าเอ๊ะมันหัวอะไรนะครับตามความคิดของผมนะ
อ๋อ เออ
ครับ
อืม
หนึ่งมีสิบหน้า ตัวอะไรมันมีอ่ามันมีสิบหน้า
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์สองหน้าบนเป็นหน้าพรหม เนี่ยหน้าบนอันนี้เขาเรียกหน้าพรหม
อ่า
ก็คือทศกัณฐ์
แต่เป็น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 หน้าทอง
อ่าแต่ว่าหน้าเนี่ยมันจะไม่เป็นทศกัณฐ์ทศกัณฐ์มันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะมีเขี้ยวงงงมีเขี้ยวงงง
มีเขี้ยวนะ เออ
ผมอันนี้ผมสันนิษฐานเองนะว่าสมเด็จครูท่านสร้างท่านคงจินตนาการว่าไอ้ทศกัณฐ์ตอนเด็กหน้ามันจะเป็นยังไง
อ๋อ
แล้วก็สร้างหน้าเนี่ยหน้ามันเหมือนอินทรชิตมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็พ่อลูกหน้ามันอาจจะเหมือนใช่ไหม
อืม
แต่ว่าบางท่านเขาก็ผู้รู้บางท่านก็บอกเนี่ยคือพระเจ้ากรุงพานก็ ก็แล้วแต่มันเป็นการถกเถียงทางด้านงานวิชาการก็เอ่อก็ว่ากันไป
ครับ
ครับ
อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับผม
อืม
นะฮะ
โอ้ทำสวยมากเลยสวยจริง
สวยครับ
<laughs> ครับผม
เออ